สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว มาที่นี่คัดม่อนก็เสนอ
ทักทายยามเช้านะคะ มาดูข้าวนาประทาย เพิ่งหว่านใหม่ ว่านั่นเป็นหล่องกลางค่ะก็ว่าจึกเวิกอยู่หุย นอกจากก็บ่ถือใหม่มาซักอันนั้นเจ้าเนาะ
โอ้ยมันก็ได้ตัดง่ายดอก มันจะขึ้นมาแต่ถูกยัง
บรรยากาศนา ประทายเราหวานใหม่นะคะพี่น้องหวานไม่ใช่หวานใหม่หวานล่าสุด ข้าวงอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ยามเช้าเช้าอยู่ที่นาประทาย
นี่เห็นว่ามันงอกเองวันเสมอดีมันงอกดีมันก็งอกทั่ว แต่ตรงไหนมันแห้งมันก็งอกบ่ทั่วยังหวานเสมออยู่เนี่ย
ในหล่องคือบ่มีล่ะ
ในหลงมันเป็นน้ำตัววางอันนี้ มันกำลังจีแทงนี่มันแทงบ่ได้มันแห้งหลัดเลย ปฏิตกสำหนึ่งจีดูในหลงมันก็จี งอก
บรรยากาศยามเช้าเช้า ดินเอียดก็งอกซ้ำนี่ก็เอาแล้ววะ บ่ได้แซมดอก
มันจึงงอกขึ้นอยู่มันกำลังแทง
บ่ได้แซมดอกดูแล้ว
บ่ได้แซมดอกแต่ว่ามันก็บ่แน่
บ่ได้แซม
มันบ่ได้แซมดอกตรงนี้มันสิไปแซมตรงนู้น มันปตาลงไหนลงมุมไหนเนี่ย ลงแหมกลางดินคันนาเลย
โอ้ที่มันลงในกลาง
นี่
อันนั้นมันอยู่ไหนหรอกลุ่ม
ตรงไหน
ต้นกลุ่มอยู่ตรงไหน อยู่คันนั่นเนี่ย
มันบ่ได้อยู่ตรงเองจี
คือบ่อยู่แถวนี่
อยู่ได้แหละแต่ว่ามัน
ก็ซ้ำที่เป็นลมให้บ่ล่ะ
เห็นมันตัดทุกปีมันมีกระถมอยู่นู้นสุดหน่อยต้นนึง เราจะให้มันขึ้น
แล้วเบ่งนี่ไหมสองเบ่งนี่เขาท่าไว้อันนี้เองหวานลาเนี่ย
ไหน
หวานฉาก็สอง
วันแรก
บ่หวานฉาก็สองอันนี้นี่
อันนี้วันที่หลังอุ้ยหวานพร้อมกัน นู่นสองอันนู่นยังหวานที่หลัง
มันนี่สองบิ่งนี่คือเขาทาก็มูลบ่คังสองบิ่งบนสองบิ่งบนบ่ทันงอก
โอ้ยมันอยู่กับดินถ้าดินเปียกมันก็งอกดินบ่เปียกก็บ่งอก นี่เขาท่าเด้นี่น่ะ อันนี้แหงเขาท่า ปีนี่กูจุกน้ำตัวหัวปีมึงจุกมาหลดขังอย่างเดียว ปีกายนี่น้ำเองหนีหมด ไม่ปุ๋ยโมเมนต์ทั้งมันผึบเนี่ย
พอใจเลยโอ้บิ่งนี่บ่ได้แซม แซมแต่หล่องหน่อยเดียวบ่แซมดอก เอาในกลางนี่ก็พอโอ้ยหวานให้มันได้อย่างนี้พอดีนี่
ฮะ อ๋อวันนี้กินซ้ำเหรอไหม
พอแล้ว พอแล้ว
สองห้องมันตกดีหรือวะ
โอ้ยผ่านแล้วมาโลดบัดนี้
<laughs>
แต่สิตกกว่าบัดนี้
อืม ป๊าดบิ่งนี่ไหม คือขักวายเปียงปุ๋ยขนาดได้นี่
หนาคักเลยบัดนี้ตึบเลย เอาแต่สิตกเถอะบัดนี้
อืม
อันนี้เขาได้เกิดแล้ว
ขังน้ำเด้อขังหาจกมาปิดร่องน้ำเด้อมันพ่อปิดเลยเด้
ว้ายผุนแล้ววันจันทร์ผุนแล้ว
เพราะว่าทุกปีมันบ่ปิดร่องน้ำไว้เขามันบ่ขึ้นมันน้ำไหลหนีหมด
วันจันทร์แล้วจะเอาปุงจีมาปิด
ปิ ดทุกร่องเลย
นั่นแล้ว
เขามันผ่านแล้วแหละ
โอ้ตกมาโลดบัดนี้
นี่แม่เห็นมันได้มันได้ยังไงแม่
ใช่
มันได้ยังไงแม่
เออเดี๋ยวมันก็ขึ้นดอกนะ
เห็นว่าในกลางมันก็มันแหงหลัดหนามันพันงอกด้วยน่ะ
โอ้ยนี่แม่นงองหมดแล้วนี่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 
นี่วัดที่นี่ฝนลิ้นมาเนี่ยกำลังงอก
นี่นี่นี่
แตกแล้วมันแท่งได้แล้วนี่ฝนลิ้นพระพุ่มหนาเนี่ย
แม่นครับนี่ บ่ตายหรอกนี่ในน้ำนี่
นี่เห็นบ่เนี่ยขึ้นเขากูเลย
แม่นกำลังโผล่
เพราะว่ามันแหงน้ำงอกบ่ได้
ให้อยู่มันตกให้ยังวะ
ดีมันลิ้นมาให้มันแท่งได้
แม่นย่านมันตกจนมา
กูว่าสิไปเลยเหรอมึงเอ้ยกูนี่
แสดงว่าปีนี้ผ่าน
ผ่านแล้วไปงานแต่งเขาจังไดนั่น
6 โมงตัว
6 โมงไหนจะทันเดี๋ยวบ่านี่
บ่ได้ไปในเขาดอก
7 โมง
อี7 โมงอะไรเนาะอุ้ยไปถึงนู่นเขาแห่ขันหมาก8
เฮ้ย
โมง แต่ของก็ต้องไปถึงนั่น6 โมง
7 โมง
ก่อน7 โมงตัว
ไปถึงตรงเขายุ่งยังยุ่งยังมันอยาก
โอ้ยมันผ่านหมดแล้วนี่
ไอ้ดอก
ผ่านหมดแล้วเขาถูกใจขนาดปีนี้นะดี
นั่น
อ๋อมันยังงี้แล้ว
วานหนาเนาะ
ทงหมุนที่
ทงหุ่นเต้มันขึ้นหนาคือกัน
มันเสียมันบาง
บ่มันบ่สบซื่อๆ
นี่แหละมันแรง มันบ่ซบ นี่คันลิ้นมาอีกคำนี่โอ้ยสำถูกเลข
เออดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ อยากให้มันได้นะเถอะ
เห็นบ่ ตั้งนานเห็นบ่มันท้องของฝนของก็พุ่มหนามันก็แท่งได้เห็นบ่
โอ้ยของฉันทางพุ่นก็ขึ้นหมดก็ขึ้นแล้ว
ขึ้นยัง
ที่บ้านใหม่เห็นไหม
หมูวันไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้ยกำลังขึ้น
จำนี่ตัวไหมจำนี่บ่
ได้
ขึ้นดีกว่านี่
บ่
วันจำนี่ดอก
อันนี้มันขึ้นดีกว่า
บ่
วันที่หลังอันนี้
แม่น
2 วัน
แต่ว่ามันก็เริ่มขึ้นแล้วละ
มาดูนานะครับพี่น้อง
ก็แท่งแล้วไอ้หมูทั้งลึกแท่งแล้วแต่ว่าอันแหงหนาบ่ทันแท่ง
ตอนนี้ แม่น
พวกนี้มันเลื่อนหนุนยังกี่แท่ง
โอ้ยมื้ออื่นก็มาเบิ่งเรื่องกากสากกัน มันก็ว่ามาโลดฝนนี่
อันนั้นแทงกำลังขาวนี่
แม่น
อืม
โอ้ยบ่ตายบ่ตายนั่นบ่ตาย แต่นั่นนั่นเห็นบ่บิ่งนั่นที่น้ำไม่หลายนั่น ตอนนี้บิ่งมันเป็นหยังแท่งเนาะขาวขึ้น
ขาวขาดนี่
แม่น
สายนี่กูอ่ะน้ำกูหายไปไหนมันขาดนี่
แม่นบ่
ขาเสียกไปเสียกมาไปเสียกมา
ข้าว หวาน กำลังได้ที่ โอเคแล้วแค่นี้ก็โอเคแล้ว แต่แวดกระแต่แวด พี่ตุ่มมาดูนาประทายค่ะ โอ้อันนี้หวานล่าสุด ก็งอกดีอยู่ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคโอเค งอกดีอยู่พี่น้อง โอ้อันนี้น้ำท่วม น้ำเพิ่งลด กำลังจะแทงหน่อขึ้นมา ชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะมานาประทายวันนี้เรามานาประทายกันนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม บรรยากาศเช้าๆก็จะประมาณนี้เราหวานล่าสุดนะคะพี่น้องเขาหวานเสร็จแล้วเราถึงหวานเพราะเราทำหลายที่ กว่าจะเสร็จที่หนึ่งก็มาอีกที่หนึ่งขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ